สอบใบขับขี่ Channel แอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน อย่าลืมไปกดโหลดกันด้วยนะ แนวข้อสอบใบขับขี่ หมวดที่ เจ็ด มารยาทและจิตสำนึก การขับรถเข้าวงเวียนที่ไม่มีสัญญาณไฟจราจรควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ ให้รถทางขวามือของเราที่อยู่ในวงเวียนไปก่อน ขอไข่ ให้รถทางซ้ายมือของเราที่อยู่ในวงเวียนไปก่อน คอควาย ให้รถที่เข้าวงเวียนและจะเลี้ยวซ้ายไปก่อน งองู ให้รถที่เข้าวงเวียนและจะตรงไปให้ไปก่อน เฉลยกอไก่ ให้รถทางขวามือของเราที่อยู่ในวงเวียนไปก่อน การขับรถเลี้ยวบริเวณทางแยกที่มีช่องจราจรมากกว่าสองช่องทาง ข้อใดถูกต้อง กอไก่ เปลี่ยนช่องจราจรไปทางซ้ายหรือขวาขณะอยู่ในทางเลี้ยว ขอไข่ ขับคล่อมช่องจราจรเพื่อตีวงได้กว้างขึ้น คอควาย ขับอยู่ในช่องจราจรเดิมตั้งแต่เริ่มเข้าทางแยกจนเลี้ยวเสร็จสิ้น งองู ขับในช่องจราจรซ้ายสุดแล้วเปลี่ยนไปช่องจราจรด้านขวาในขณะเลี้ยว เฉลยคอควาย ขับอยู่ในช่องจราจรเดิมตั้งแต่เริ่มเข้าทางแยกจนเลี้ยวเสร็จสิ้น ในกรณีที่ท่านขับรถผ่านซอยที่มีรถออกเป็นจำนวนมาก ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ บีบแตรหรือให้สัญญาณไฟเตือนรถที่จะออกจากซอยก่อนขับผ่านไป ขอไข่ เปิดทางให้รถออกจากซอยได้บ้างสลับกับรถทางตรง คอควาย พยายามขับให้ชิดคันหน้าเพื่อไม่ให้รถในซอยแทรกออกมา งองู ขับรถผ่านซอยด้วยความเร็วเพื่อส่งสัญญาณว่าขอไปก่อน เฉลยขอไข่ เปิดทางให้รถออกจากซอยได้บ้างสลับกับรถทางตรง ทัศนคติและจิตสำนึกในการขับรถอย่างปลอดภัยของผู้ขับรถคืออะไร กอไก่ ขับรถช้า ใจเย็น ขอไข่ ขับรถเก่ง คล่องแคล่ว คอควาย ขับรถอย่างมีสติ เคร่งครัด มีวินัยจราจร แสดงออกถึงมารยาทและน้ำใจ งองู ขับรถดีไม่เกิดอุบัติเหตุครับ เฉลย คอควาย ขับรถอย่างมีสติ เคร่งครัด มีวินัยจราจร แสดงออกถึงมารยาทและน้ำใจ สิ่งใดที่ผู้ขับรถไม่ควรทำเมื่อได้รับสัญญาณไฟเขียวให้ขับเคลื่อนรถไปได้ กอไก่ ค่อยๆเคลื่อนรถออกโดยทิ้งช่วงห่างกับรถคันหน้าพอสมควร ขอไข่ ชะลอให้รถจักรยานยนต์หรือรถยนต์ที่อยู่ด้านหน้าเคลื่อนออกไปก่อน คอควาย ตรวจสอบรถในทางแยกอื่นที่อาจวิ่งออกมาก่อนที่จะขับเข้าสู่ทางแยกด้านหน้า งองู บีบแตรเร่งรถคันหน้าให้เคลื่อนตัวออกโดยเร็ว เฉลยงองูครับ บีบแตรเร่งรถคันหน้าให้เคลื่อนตัวออกโดยเร็ว สิ่งใดที่ผู้ขับรถควรทำเมื่อได้รับสัญญาณไฟเหลือง กอไก่ ชะลอและหยุดรถที่เส้นขาวให้หยุดรถเพื่อป้องกันการขับฝ่าสัญญาณไฟแดง ขอไข่ บีบแตรเร่งรถคันหน้าให้ขับเร็วขึ้นเพื่อให้รถเราไม่ติดสัญญาณไฟแดง คอควาย ขับเปลี่ยนเลนเพื่อแซงรถขึ้นไปให้พ้นสัญญาณไฟแดง งองู ขับตามคันหน้าไปโดยฝ่าสัญญาณไฟแดงเลย เฉลยกอไก่ ชะลอและหยุดรถที่เส้นขาวให้หยุดรถเพื่อป้องกันการขับฝ่าสัญญาณไฟแดง สิ่งที่ผู้ขับรถควรทำเมื่อเห็นคนยืนบนฟุตบาทและแสดงท่าทีที่จะข้ามถนนตรงทางม้าลาย ข้อใดถูกต้อง กอไก่ บีบแตรเตือนคนที่จะข้ามถนนและเร่งความเร็วผ่านไป ขอไข่ แตะเบรก เตือนให้รถหลังรู้ว่าท่านกำลังจะหยุดรถและหยุดรถตรงทางม้าลาย คอควาย ขับรถตามหลังท้ายคันหน้าอย่างกระชั้นชิดโดยไม่หยุดให้คนข้ามถนน งองู ขับรถแซงคันที่จอดรถให้คนข้ามและขับผ่านไปโดยเร็ว เฉลยขอไข่ แตะเบรก เตือนให้รถหลังรู้ว่าท่านกำลังจะหยุดรถและหยุดรถตรงทางม้าลาย การให้สัญญาณไฟที่ถูกต้องเมื่อขับรถเข้าสู่ทางร่วมทางแยก ข้อใดถูกต้อง กอไก่ ให้สัญญาณไฟฉุกเฉินเมื่อต้องการขับรถตรงไป ขอไข่ ให้สัญญาณไฟเฉพาะเลี้ยวขวาเท่านั้น คอควาย ให้สัญญาณไฟทุกครั้งเมื่อต้องการเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา งองู ไม่จำเป็นต้องให้สัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา เมื่อขับตามรถคันหน้าที่ให้สัญญาณไฟเลี้ยวไปทางเดียวกันนะครับ เฉลยคอควาย ให้สัญญาณไฟทุกครั้งเมื่อต้องการเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ใครบ้างที่ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยขณะโดยสารไปในรถยนต์เพื่อความปลอดภัยของชีวิต กอไก่ คนขับรถและผู้โดยสารทุกคนทั้งผู้ใหญ่และเด็กที่นั่งตอนหน้าและตอนหลังรถ ขอไข่ คนขับรถและผู้โดยสารที่นั่งตอนหน้ารถเท่านั้น คอควาย คนขับรถและผู้โดยสารที่มีอายุมากกว่า สิบสอง ปีขึ้นไป เพราะสามารถคาดเข็มขัดนิรภัยได้ งองู คนขับรถและผู้โดยสารยกเว้นคนแก่กับเด็กที่มีอายุน้อยกว่า สิบสอง ปี เฉลยกอไก่นะครับ คนขับรถและผู้โดยสารทุกคนทั้งผู้ใหญ่และเด็กที่นั่งตอนหน้าและตอนหลังรถ ผู้ขับรถควรทำอย่างไรให้แซงรถได้อย่างปลอดภัยและไม่เสียมารยาทกอไก่ บีบแตรให้สัญญาณก่อนแซง เร่งความเร็วแซงซ้ายหรือขวาขึ้นไปตลอดเส้นทางที่รถวิ่ง ขอไข่ ให้สัญญาณไฟก่อนแซงเร่งความเร็วแซงขึ้นไป แซงแล้วรีบหักกลับเข้าช่องทางเดิมในระยะกระชั้นชิด ลดความเร็วลงให้เท่ากับรถที่แซงขึ้นไป คอควาย บีบแตรให้สัญญาณก่อนแซง เร่งความเร็วแซงขึ้นไป แซงแล้ววิ่งรถคู่ขนานไปกับรถที่แซงขึ้นไปอีกระยะหนึ่ง งองู ให้สัญญาณไฟก่อนแซง เร่งความเร็วแซงขึ้นไป เว้นระยะห่างก่อนให้สัญญาณไฟขอกลับเข้าช่องจราจรเดิม เร่งความเร็วรถให้เหมาะสมกับรถที่อยู่ด้านหน้าครับ เฉลยงองู ให้สัญญาณไฟก่อนแซง เร่งความเร็วแซงขึ้นไป เว้นระยะห่างก่อนให้สัญญาณไฟขอกลับเข้าช่องจราจรเดิม เร่งความเร็วรถให้เหมาะสมกับรถที่อยู่ด้านหน้าครับ ท่านควรทำอย่างไรเมื่อผู้ขับรถคันอื่นให้สัญญาณไฟขอเข้าใช้ช่องจราจรร่วมกับท่าน กอไก่ ให้สัญญาณตอบรับโดยชะลอความเร็ว เว้นระยะให้รถคันนั้นสามารถเปลี่ยนช่องจราจรเบี่ยงเข้ามาได้อย่างปลอดภัย ขอไข่ บีบแตรเตือนรีบขับชิดรถคันหน้ากันไม่ให้เบี่ยงแทรกเข้ามา ขอควาย ขับชิดรถคันหน้า พยายามเบียดไม่ให้รถคันหน้าแทรกเข้ามาด้านหน้ารถได้ งองู เร่งความเร็วรถเป็นระยะ ไม่เปิดช่องว่างให้แทรกเข้ามาในช่องจราจรของเราได้ เฉลยกอไก่ ให้สัญญาณตอบรับโดยชะลอความเร็ว เว้นระยะให้รถคันนั้นสามารถเปลี่ยนช่องจราจรเบี่ยงเข้ามาได้อย่างปลอดภัย เมื่อขับรถในช่องจราจรขวาสุดและมีรถด้านหลังขับขึ้นมาด้วยความเร็วสูง ท่านควรทำอย่างไรกอไก่ ให้สัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย และเปลี่ยนไปยังช่องจราจรด้านซ้าย เพื่อให้รถที่มีความเร็วสูงกว่ารถของท่านแซงขึ้นไปอย่างปลอดภัย ขอไข่ เร่งความเร็วหนีรถด้านหลัง พยายามขับทิ้งระยะให้ห่างจากรถคันหลัง คอควาย ขับด้วยความเร็วเดิม เพื่อให้รถด้านหลังเปลี่ยนช่องจราจรไปทางซ้าย งองู ให้สัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย หักหลบไปยังช่องจราจรซ้าย เร่งความเร็วแข่งกับรถในช่องจราจรขวา เฉลยกอไก่ ให้สัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย และเปลี่ยนไปยังช่องจราจรด้านซ้าย เพื่อให้รถที่มีความเร็วสูงกว่ารถของท่านแซงขึ้นไปอย่างปลอดภัย ท่านควรทำอย่างไรเมื่อผู้ขับรถคันอื่นเปิดทางให้ท่านไปก่อนหรือเข้าร่วมใช้ช่องจราจรด้วย กอไก่เร่งออกไปโดยตัดข้ามไปยังช่องจราจรถัดไปด้วย ขอไข่ก้มหัวหรือยกมือขอบคุณพร้อมกับเคลื่อนรถออกไปหรือเข้าร่วมใช้ช่องจราจรในลักษณะเร่งร้อน คอควายก้มหัวขอบคุณพร้อมกับเคลื่อนรถออกไปหรือเข้าร่วมใช้ช่องจราจรที่ขอเข้าร่วมด้วยความระมัดระวังนะครับ งองูขับรถออกไปหรือเข้าร่วมช่องจราจรแบบช้าๆและพยายามเบียดข้ามไปยังช่องจราจรถัดไป เฉลยคอควาย ก้มหัวขอบคุณพร้อมกับเคลื่อนรถออกไปหรือเข้าร่วมใช้ช่องจราจรที่ขอเข้าร่วมด้วยความระมัดระวังนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็มากดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่มาทดลองใช้แล้วคุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการไปสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ